เนี่ยรถคันดำ
นี่ท่าน
เออเลขเลข
หมานเด้อ
เออที่ว่าเรียกออก
มันเออเรียกออกนี่
สามตัวตัวมาเจ็ดแปดเก้า
เอาว่าแม่นบ่มาน้ำหมู่
ผู้ใด
นี่
เขาพูดว่า
มาเข้าห้องน้ำแม่ว่าหั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิมีคลิปสัมภาษณ์เอ่อพี่จินต่อไปนะครับเด้อเป็นตั้งแต่มาอยู่วงสาวน้อยมานี่
สัมผัสอีหยัง
ไม่ไม่ไม่เคยมีวงไหนและแล้วก็ อันนี้นะที่แบบว่ามี YouTube เป็นของตัวเองแล้วก็สามารถสร้างเงินสร้างอ่าชื่อเสียงให้กับเจ้าของได้มากหลายขนาดใดเขาว่าหยังค่อยวะ
จัก
สิซอบ่
อืมสิซัว
มันบอกอหย่างของมันวะ
จัก
เอ้ยมีหยังให้ซอ
ข้อยจับใจความแบบ
ก็คือจังมันสิ
ดอก
ได้แค่ว่าสัมภาษณ์
รู้เรื่องแต่ว่ามันก็โง่กับขึ้นไปจังซี่แหมดุนดุนตุลาเต้นลูก
อืม
มันอุ้งเอียงอุ้งอิงอุ้งอิงข่อยมาแล้วเด้อบัดเจ้าก็สิว่าเจ้ามาอันอันบ่อันมาจั่งใดบ่เห็น
เห็นตัวอยู่ของนอนเนาะ
แล้วคือบ่เห็น แม่นแบบนี้ก็มีแต่ได้ยินเสียงอันนี้ เงียกๆๆอยู่
เสียงอยู่ไสวะ
เอาพลังเงียบเนาะ
อยู่อยู่ในถังอยู่ในอัน
เงียบอีหลี
เอ๊ะถัง
ปุ่มหยัง
บ่แม่นเด้อถัง
นี่
แบบอันเพิ่นบ่ไปคุบอันเอาจิ้งหรีดมา
เอาติ
แม่นครับ
แต่ว่าเพิ่นพากันไปคุยกันหยังเพิ่นเพิ่นพากันไปเฮ็ดคอนเทนต์ติ
โอ้มันมีอยู่ยังตะเว็นบ่มีเด้มันคุบบ่ได้เดะตะเว็น
ก็คุบยามคืนเด้เพิ่นพากันมายามคืนเด้
มันต้องย่างลงไปทงนะไปถ่ายอีกทีพีหนึ่ง
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวพาไป
เออ ว่าตัวนี้มันเย็นมันไปได้อยู่สันฮ้อนก็นี่ไปบ่ได้
โอ้ยบ่ไปสร้างคอนเทนต์
เปียวอาบน้ำบ่เปียว
บ่เหลืออันนี้เจ็บเลยเนาะ
เอาเนี่ยอาบอยู่นี่ก็บ่ได้ตี
บ่มันหนาว
เย
หนาวดินี่
้
หรือว่าหนาวก็ส่ง
โอ้ยอย่าว่าหนาว
มันหนาวเย็นดีด้วย
หนาวอีหลีหนาวอีหลีว่าไปหนาวอีหลีเด้
อุ้ยมันสิเข้าอันนั้นแล้วตัวนี้
มันสิเข้าหน้าฝนแล้ว
บอกโอ้หมอก็เห็นโอโลมาเช้านี่ผู้ใดแต่งหน้ามันสู่
อืม
มันแต่งหน้าเฒ่าโพดโอโลมันต้องเปลี่ยนโทนสีใหม่หน้ามัน
ลงเลย เอาให้เอาถือถือตรงนี้ไว้
โอ้ยมันหล่นเนาะเดี๋ยวไปหาซ้ำเออ
ถือตรงนี้ไว้ ถ้าบ่แปดนาทีแล้วก็กดถ่ายอีกเด้อไปถ่ายอีก
เดี๋ยวมาแต่งเขาสิถ่ายดอกก็สิฟีลคือจั่งกูแต่งอีจังเนาะ
อืม
เป็นฟีลเดียวกันล่ะเอาก็อยากให้ได้เนาะสูสิว่าจั่งใดซั้นอยากให้ห่างให้มีคือเขาเนาะสูเราบ่มีติ๊บมีมาลัยคือเขาเราก็ต้องหมั่นเฮ็ดล่ะถ่าย YouTube หั้น คันเว้าดู๋ก็ว่าจ่มก็อยากให้ถ่ายล่ะ ถ้าเราไม่ถ่าย YouTube เราไม่มีตัวตน FC ใครจะมารู้จักเราให้สิมาให้มาไล่เฮามาไล่100%น่ะมาจาก YouTube จ้าแม่
ถูกต้อง
แต่ก่อนแม่แก้มเฮ็ดเซเวอยู่มันมีตัวตนเพราะไม่มี YouTube ถูกบ่แม่แก้ม ใช่ยายแก้มมาใหม่ๆ
ออกช่องนั้นช่องนี้จั่งใดมัน
แม่แก้มมาใหม่ๆตอนนั้นน่ะจำได้ มันตอนนั้นมาก็มีเก๋ตอนนั้น
อืมว่าออดิชั่น
บ่ได้ออดิชั่นมาตอนแรกก็สมัครบอสบ่รับเลยค่ะ
บ่ได้ออดิชั่นค่ะมา บ่เอาค่ะ
บอสไม่เอาเลยค่ะ เอองานเห็นว่าวันนี้ได้คอนเทนต์แล้วนี่
เอา
ที่ไปที่มาของแม่แก้มเราฟังเอาสิ
ถ่ายมาถ่ายมาเร็ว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 
อ่า
แล้วสิบอกสู่ฟังมาแล้วสิบอกคอนเทนต์แม่แก้มให้แม่แก้มมาใหม่ๆนี่ตอนแรกบอสบ่รับเด้บอสว่าคนมันหลายแล้ว
มา อ่า
คือแม่แก้มนี่เข้าใจว่า แต่ก่อนพี่แก้มน่ะเป็นนางเอกอยู่หมอลำดังทางขอนแก่นปฐมบันเทิงศิลป์พู้นเด้
อืม
เออเอาก็เสียงดังเดี๋ยวเพิ่นนอน
บ่บ่บ่ได้ยิน
มึงก็บอกค่อยๆตัว
ใจเย็นใจเย็น
เออ
ฮะ
มันว่ามันต้องใส่อารมณ์ฟีลลิ่งนี่แม่ในการ
นี่เออ
เออจัด
เว้าเนาะ
บ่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 อั่น
ไปแม่
มาที่นี่อั่น
บ่ได้ยิน
บ่ต้องอารมณ์ก็ได้
เราก็เลยมาสมัคร
ห้อง
ดอก
กับพ่อใหญ่โจ
บ่ได้ยินดอก
เออ
วันนี้พ่อใหญ่โจเลยว่าคนมันหลายแล้วแล้วบ่ทันเอา
อืม
บัดทีนี้เราก็มาอยู่แถวไหนล่ะช่วงตอนโควิดพี่เดี๋ยวยายแก้มเนาะช่วงโควิดพอดี
แม่น
เอาบ่นี่แม่นเราเข้ามาได้จั่งใดก่อนนี่
เอาก็นี่ล่ะ
ก็ที่กูสิเว้าอยู่นี่แหมบัก
เอาบ่
ก็เว้าอยู่นี่แหม
อ๋อ
ก็ยังว่าเราเข้ามาช่วงนี้พ่อใหญ่แก้มเราเอ้ยพ่อใหญ่โจเราบ่เอาบัดนี้มันช่วงโควิดพอดี
อืม อืม
เนี่ยกูกำลังสิเข้าเรื่องนี่นี่
เออโอเคโอเค
อือ
ต่อเลยแม่
บัดนี้มันช่วงโควิดพอดีเราก็เลยมา
ฟังให้มันจบก็ซั้นเอามึงไปประหาร
แม่น เราก็เลย
รับด้วยแปดเลย
มาซอยงานพ่อใหญ่โจอยู่บ้าน
เออ
เข้าใจบ่
เออ
เอาง่ายๆว่าอดีตก็คืออดีตล่ะบ่บ่เว้าไปถึงก็คือเรามาซอยอั่นซอยงานอยู่บ้าน
เออ เออ
พ่อใหญ่โจเลาขายกาแฟเสดิร์ดขายครีมเนาะแม่แก้มเนาะ
อืม
แม่น
ก็เลยไปซซอยพ่อโจน่ะแพ็กครีมแพ็กกาแฟส่ง
อืม
บ่ที่แรกยังบ่ทันได้ฮอดพู้น
ก็เป็น
อั่นยายยายปอเลยว่าเอาไปเต้นก่อน
เออ
เออ ก็เลยไปไปเต้น โอ้ ไปเต้นอยู่เป็นปีพู้นเดะ
อันนี้ข้อยลัดลัดขั้นตอนเลยนี่
เออลัดขั้นตอนไป
อืม
แม่น
เต้นบัดทีนี้เทิงเต้นเทิงออก
ยังบ่ทันได้ร้องเดะ
ออกเสิร์ฟคือจั่งไอเดียจั่งซี้ล่ะเออ
เออเออ
อืม
คือตอนนั้นโจยังบ่รู้ยังบ่รู้ว่าแม่แก้มเสียงประมาณใดไง
อืม
เจ้าไปร้องเพลงแก้มเพลงแม่แก้มสปอนเซอร์บ่
ลืมนาลืมนางนี่ล่ะ บัดทีนี้อั่น
เออบ่เริ่มน่ะ
เพิ่นไปเฮ็ด เพิ่นไปสัมภาษณ์ว่าหางเครื่องผู้ใด อั่น ร้องเพลงได้แหน่อิหยังจั่งซี้แต่กี้ โอ้ หลายคนอยู่เดะ
บัดทีนี้บัดทีนี้เราก็เลยมาแพ็กของซอยพ่อโจ
อืมเทิงโค
อืม
แม่น
วิดนำก็เลย อั่น อยู่บ้านบ่ได้พากันไปไส
เลาก็เลาเห็นทุกมื้อน่ะเห็นไอ้แก้มเนี่ยความขยันของไอ้แก้ม
อืม
ความขยันความดี เลาก็รักเดะ
ก้อยม่วงบ่
เลารักไอ้แก้มเดะ
แก้ว
ฮะ
แม่แก้มเลาขยันเป็นแม่บ้าน
ก้อยม่วงเตะ
บัก
อืม
เป็นหยังเป็นทุกอย่างอะ
ม่วงอ้าย กินของ
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าช่วยเพิ่นอยู่เรือนหลังนั้นน่ะอยู่ในโดม
อืม
แม่นคือไปไสก็ต้องมีแก้มอะเอาง่ายง่ายซ้อนุชอะอืมแต่ก่อนอยู่หั้น
อืม
จนเลาสิเอาไปเป็นแม่บ้านอยู่หั้นบัด่นี้
แม น
บ่เลยเลยว่า อั่นสิมาเป็นแม่บ้านจั่งใดไอ้แก้มมันเป็นหมอลำ
เออ
ให้เขาไปลำตั่วบัดติ
แต่กี้ขาดแม่แก้มบ่ได้เด้อเรือนหลังนั้น
แม่นดอกมันบ่มีคนก็บ่มีผู้ใดบ่มีผู้ใดเป็นตาไว้ใจได้เอาง่ายง่ายจั่งซี้ล่ะ
บัดนี้เพิ่นเลยได้หาคนมาใหม่เนาะ แม่น
เออ
นั่นแหล้ว
เนาะ.
ก็เลยมาขึ้นวงเท่าซุมื้อแต่กี้เลาก็ปังมาเรื่อยเรื่อย
ไปจั่งซั้นแหล้ว ก็ไว้ใจเขาก็เป็นจั่งใดบัดทีนี้
อืม
ช่วงนั้นเลาปังเด้อเลามีมาหลอกมาลัยเอื้อยรักเฮ็ดจมูกเฮ็ดหยังให้บักห้า
เลา เสียบักคัก
อืม
หมื่นหกหมื่นพู้นเด้อนั่น
อืม
แล้วก็เฮ็ดมาหลอกมาลัยให้บ่แม่นน้อย
เอาอันนี้ใช่นะ
โอ๊ยผู้ใดว่าเซาแหน่
มื้อนั้นเลากิน อั่น เลากินบัก บักม่วงกับหยังบ่เคยกิน
คันผู้คนติดตามที่แรกเพิ่นสิรู้จัก
หือ ไผ
ไม่แก้ม
บ่เด็กน้อยเขาบ่รู้ไง เนี่ยซุมนี้บ่รู้เดะนี่
เลากินบักม่วงกับหยังวะมื้อนั้น
บ่ซุม FC แม่นเด็กน้อยหมู่นี้บ่
มื้อใด
บ่รู้
รู้จักดอกแต่ว่า FC ผู้เขาเจ้าติดตามอะเพิ่นรู้
โอ๊ยมื้ออั่น งานงานอุ๋งอิ๋งนี่
อุ้ยแซ่บอยู่แล้วนี่ไผนี่เจ้าว่า
อยู่โรงเรียนนั่นแหม
ขี้มือแม่แก้ม
ที่ว่าเลากินอยู่นี่
ชี้มือ อีหลี
เลาก็กินกับแจ่วนี่
หนากับท่านล่างมือท่านล่างเก
อีหลีมือก็บ่ทันได้
ตั่ว
หนา
ล้าง
หือมันแปลกกว่าหั้น
กับท่านล่างมือท่านล่างไหม
ล้างเจ้าอย่าขายน้อง
เลากินบักม่วงกับบักเสาวรสบ่ บักกะทกรกบ่
ไผ
บ่ มื้อนั้นมีหมากกะทกรก
อืม อุ้ยบ่แม่นเว้ยบัก
หอมมาใส่นี่ หอมมา
หอมมาแต่
กะทกรก
กุ้มค่ำบ่
มื้อ
บ่
บ่กินเด้อหอมบ้านกุมคำ
อุ้ยหอมบัดของคู่นี่ล่ะค่ะ
อู้ รู้แล้วเลากินบัก
แรงอะ
เซาแหน่
กะทกรกใส่น้ำยาข้าวปุ้น แม่นบ่
แม่นบ่
ไผ
แม่นบ่แม่
เปาก็จีเกียด
บ่แม่นดอก
อ๋อมื้อนั้นกินกินหมักกินข้าวปุ้นก่อน
เนาะเปา ก็จีเกียดกันเนาะ
ฮะ
บ่
วันนี้น้ำข้าวปุ้นมันเหลือก็เลย
ก็จีเกียดกันเนาะ
บ่เครียดเด้อข้อย
จกบักกระทกลกใส่
ด่าจนข้อยบ่มีเสียงมื้อนั้น
โอ้ยเซาแหน่เซาเราขอโทษแล้วล่ะอภัยเราแหน่
ขอโทษก็สร้างบ่แล้วค่ะ
เอามันกุ้มค่ำ
กูสูนคักมื้อนั้นเว้าเลยเว้าความหลัง
แม่นเด้อ
ทางช่องเขาหาอุ๋งอิ๋งแล้วกูจั่งสิบ่สูนอุ๋งอิ๋ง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 
เออ
เอ้ายอดวิวบ่ขึ้นอีหลีเด้อ
วันเดี๋ยวอยู่บ่ขึ้น
อ๋อเท่านี้ก็บ่ขึ้น
เป็นอยู่เดะล่ะ
โอ้ยหกสิบแปดคนเบิ่งเองว่าหั้นลงว่าหั้น
อ้ายคือหมื่นอยู่ แต่มาได้คลิปเดียวตายอะเลียดว่าสิเอาจักสี่คลิปจักนอนติ
เอ้า
ตาย
จอปอไปไสล่ะ?